ไฟฟ้าจากแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำไหลไฟออกจนกระทั่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที Amazing มากเลยนะคะ เพราะว่าเราทดสอบงานมาหลาย ๆ ที่แล้วนะคะ ที่นี่นะคะ ความเข้มแดดดียังไม่พอใช้อุปกรณ์ booster แผง half cell นะคะ polycrystalline นะคะ การจัดเรียงแนวนอน ไม่มีเงาบังนะคะห้าโมงยี่สิบนะคะ หรือ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีน้ำยังออกเลยนะคะ ถ้าเทียบกันแล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้ไฟไฟศูนย์บาทไม่จ่ายเสียค่าไฟนะคะ ลงทุนแค่โซลาร์เซลล์ครั้งเดียวนะคะ ท่านสามารถคืนทุนใน หนึ่งถึงสาม ปีได้แน่นอนนะคะสำหรับการสูบน้ำบาดาล สาม แรงม้า สาม เฟสนะคะ ขุดลึกตั้ง หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ท่อออกน้ำสองนิ้วนะคะ สามารถจ่ายน้ำได้ทุกวันนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องเสียค่าไฟที่นาทุ่งนะคะ สวนนาคุณแม่ไอนะคะ อาจารย์สมานคุณอ้อมที่นาทุ่งนะคะ สวรรคโลกนะคะ ใกล้กับบ้านใหม่ชัยมงคลนะคะ โดยวิศวกรโรจนินนะคะ ที่ทำงานเต็มที่นะคะ ทั้งสองวันและ เตรียมโครงสร้างอีกสามวันออกแบบอีกสองวันนะคะ แล้วก็มีความรู้ความชำนาญในการออกแบบโครงสร้างมาก่อนนะคะ ในส่วนของโครงสร้างน็อกดาวน์โครงสร้างสำเร็จรูป แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ booster หรือเพิ่มแรงดันไฟฟ้า แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะคะ คุณภาพจากพอเพียง Power Service และร้านโซลาร์พอเพียงนะคะ ดรสมีทำหน้าที่ในส่วนของงานถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็สัมภาษณ์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สัมภาษณ์วิศวกรนิดนึงค่ะ อาจจะอัดวิดีโอเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงเราไม่ได้ใช้ไมโครโฟนด้วยค่าตัวที่เร่งมากนะคะ เดี๋ยวต้องล้อมรั้วแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อยครับ <laughs> งานเร่งน้ำออกดีครับ
น้ำออกดีนะคะ ค่ะ แล้วอ่าพอใจผลงาน
ก็พอใจครับ
พันเปอร์เซ็นต์ไหมคะเนี่ย
แน่นอนครับ
อ่า เพราะว่าถ้าเกิดจากการทดสอบหลาย
น้ำออกแน่นอน
ๆ ที่มานะคะ ที่นี่สามารถที่ใช้อุปกรณ์ที่ booster อย่างที่บอกนะคะ
อือฮึ
สามารถได้ถึงห้าโมงยี่สิบนะคะ แล้วก็ความถี่ยังได้อยู่ ยี่สิบ เฮิรตซ์นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ อาจจะมีหยุดบ้าง ห้า นาที สิบ นาที หรือหยุดในช่วงท้ายๆนะ ไม่ต้องบอกก่อนนะ คือท้ายๆสำหรับ ห้าโมงไปแล้วอย่างเงี้ยนะ สี่โมงครึ่งไปแล้วอย่างนี้นะคะ แต่หยุดหนึ่งนาทีอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ก็หยุดนี่คือหยุดแป๊บเดียวก็มีนะคะ แต่ที่นี้คือเป็นเรื่องปกติของความเข้มต่ำมาก แต่หลายๆที่ที่เราทดสอบถึงแม้จะสามแรงม้าสามเฟสสิบแปดแผงไม่มี booster ประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งนะคะ ที่อย่างเช่นห้วยโชคหลวงและอ่างเก็บน้ำนะคะ ที่อำเภอสองจังหวัดแพร่ก็สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะที่เราไปทดสอบก็ถือว่าแบบแทบจะทำงานไม่ได้แล้วนะคะ
สี่โมงครึ่ง ใช่
เพราะว่าส่งทั้งไกลด้วยส่งสูงด้วยนะคะอ่าอย่างนั้นด้วยเป็น ห้าสิบ เมตร ร้อย เมตร อย่างนี้เนาะก็ถือว่างานคุณภาพแบบนี้นะคะ ในราคามาตรฐานเพราะเราใช้คุณภาพของใช้โครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์นะคะ ใช้รางอลูมิเนียมใช่ไหมคะ เฉพาะตัวยึดทั้ง L feed เนาะศัพท์เทคนิคก็คือรูปตัว L ยึดอลูมิเนียม ยึดโครงสร้างเหล็ก ยึดแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ตัวยึดข้างแผงนะคะ end clamp นะคะ หรือว่าตรงปลายแผงนะ แล้วก็ตัวยึดกลางแผงนะคะ แล้วก็ ในส่วนของเขาเรียกว่าการเก็บสายไฟตัวคลิปด้วยใช่ไหมคะเก็บ
ครับคลิปเก็บสายใต้แผง
คลิปเก็บสายนะคะ เพื่อป้องกันอะไรคะ
ก็เก็บสายให้เรียบร้อยดูสวยงาม
แล้วก็มีเรื่องของการไหลไฟฟ้าที่ดีใช่ไหมคะ ไม่ขดม้วนเป็นวงกลมเพื่อจะเป็นลักษณะของการล่อไฟฟ้าที่เป็นสายล่อฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่สอนน้องๆไปด้วยสำหรับวันนี้ที่น้องๆมาเรียนรู้งานนะคะสำหรับน้องๆเทคนิคพิษณุโลกนะคะ ที่มาช่วยงานของไฟฟ้ากำลัง ถึงแม้จะเป็นไฟฟ้ากำลังท่านก็ไม่มีประสบการณ์ ถ้าท่านไม่ได้อยู่ในสายงานของงานติดตั้งออกแบบโซลาร์เซลล์แบบเรานะคะ ซึ่งเราใช้ทั้งความรู้ความทุ่มเท ความใส่ใจและการฝึกประสบการณ์และการลงทุนนะคะ ที่มากเช่นกันนะคะสำหรับท่านที่อยากมาเรียนรู้งานกับเราเราคัดเลือกนะคะสำหรับท่านที่อยากจะทำผลงานเพื่อให้กับชุมชน เพื่อกับให้กับพื้นที่ของตนเอง หรือสร้างธุรกิจของตนเองนะคะ ก็คัดเลือกเป็นรายๆนะคะ ที่จะให้คำปรึกษาสำหรับการก่อสร้างธุรกิจนะคะ หรือเป็นทำพันธมิตรร่วมกันรวมถึงบริษัทเจาะบาดาลด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะแตกต่างจากปั๊มไฟฟ้าผสมโซล่าเซลล์ซึ่งเราใช้เพราะว่านั่นคือไฟฟ้ามาเต็มหมดนะคะ จากไฟทั้งสองแหล่งจ่ายเนาะหรือไฟฟ้าแหล่งจ่ายเดียว มันเป็นไฟฟ้าที่เขาต้องมีการผลิตและสำรองไฟฟ้าให้ท่านนะคะ ต้องทำความเข้าใจว่าต้นทุนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีสูงแน่นอนนะคะ แต่ว่าเป็นราคาเดียวกันสำหรับให้ท่านใช้นะคะ ในกรณีของภาคประชาชนนะคะ แต่ภาคอุตสาหกรรมอาจจะมีช่วงเวลาการใช้งานที่มีราคาแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าเราต้องมีศึกษามาเนาะโอเคยังไงแล้วยังไงแล้วก็ฝากผลงานติดตามของพอเพียงเพาเวอร์สวิตและร้านโซลาพอเพียงดรรัศมีได้ทุกช่องทางนะคะโซลาพอเพียงพอเพียงเพาเวอร์สวิตไลน์แอดและ พอเพียงพาวเวอร์นะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ยาวไปเรื่อยนะหมีคนอื่นเขาต้องทำงาน
โอเคพอ